หาหมวกใครก่อนใส่หมวกก่อน
โอ้ค่ะวันนี้เรามาสวนกันนะคะ ตอนแรกว่าจะมาเก็บเงาะค่ะแต่ตอนนี้มาเจอส้มโอค่ะดูดูค่ะดูดกมาก โอ้ วันนี้เรามาดูส้มโอกันนะคะ
นี่พวงนี้พวงนี้นี่พวงนี้อันนี้อันนี้ลูกยังยังไม่ยังไม่ใหญ่พอนี่
โอ้โห นี่นี่ค่ะโอ้โหนี่ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ โอ้ย
นู่นนู่นไป กว้างๆนี่นี่ตัวนี้เริ่มเลยนี่
โอ้โห
นี่นี่นี่ สวัสดีครับเดี๋ยวผมพามาดูสวนของผมเองนะครับนี่โอ้ดูจะของลูกเข้าไปนี่ไง
โอ้ยมันข้ามคลองไปไม่ได้
ไม่ต้องมาตรงนี้ไง
ก็แค่นี้ก็พอแล้ว นี่ค่ะ
นี่ไง
โอ้มีแต่ส้มโอทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย โอ้ส้มโอทั้งนั้นเลย แต่สวนเงาะไม่รู้อยู่ตรงไหนค่ะปีนี้มายังไม่เจอสวนเงาะเลยค่ะนี่
วันนี้พามันชมส้มโอกัน นี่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 
นี่ค่ะส้มโอทั้งนั้นเลยค่ะนี่
กำลังโตกำลังใหญ่
กำลังโตยังไม่พอเจ็บค่ะนี่ค่ะ น่าจะเป็นทองดีนครนายกนะคะเพราะว่าทองดีนครนายกอ่ะจะขึ้นชื่อ
นี่นี่นี่
นี่ค่ะ นี่นายแบบของเรา โอ้โห เยอะจริงๆนะคะเนี่ย แต่ยังไม่เห็นสวนเงาะเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาสวนเงาะก่อน
จะไปหาสวนเงาะนะเนี่ยมา
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรถ รจนากำลังจะไปตามหาเงาะก่อน
เพราะปกติทุกปีจะเข้ามาจะเจอสวนเงาะนะคะแต่ปีนี้แปลกมาเจอสวนส้มโอแทน งงมาก นี่ค่ะโอ้โหอย่างสวยเลย
บรรยากาศก็ดีครับบรรยากาศ
นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนี่ค่ะโอ้โหนี่สวนทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่เนี่ยมันให้ถ่ายทิวๆอย่างเงี้ยทิวๆอย่างเงี้ย ถ่ายไปนี่
โอ้โห อย่างสวยเลย นี่ค่ะโอ้ยนี่นี่ยิ่งต้นนี้นะคะตำเตี้ยโอ้โห
ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน
โหดูดิค่ะเนี่ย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 โอ้โหนี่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 เลย ซูมให้เห็นเลย โอ้โหนี่ค่ะ ทั้งต้นส้มโอส้มโอ
ใครอยากเป็นชาวสวนบ้างครับยกมือหน่อย
โอ้นี่ก็โตค่ะนี่นี่โอ้โห นี่ลูกส้มโอลูกนี้แฝดเลย นี่ค่ะ โอ้โหนี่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  อืม สวยมากเลยค่ะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย มาเที่ยวนี้เจอสวนส้มโอ แต่ไม่เจอสวนเงาะ โอ้โห สุดยอด
ผลไม้เออ
โอ้โหนี่ลูกนี้กำลังโตเลยค่ะ
สูงเลยแหละ เออ
โอ้โห
ไปไปเดี๋ยวพาไปดูสวนอื่น
โอ้นี่ค่ะ
ไปพาไปดูผลไม้อื่น
เดี๋ยวแค่นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูผลไม้อื่นต่อค่ะ